สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้เราก็ยังคงมาติดตาม ภารกิจ ของหัวหน้าจร๊ยครับ กับเจ้าส้มเช้ง ฮิตาชิซาซิก130ครับ ยังอยู่ที่เดิมนะ เมื่อวานนี้อยู่บ่อลูกนู้น แต่ยังไม่เสร็จดีหรอกเพราะว่าดินยังเปียกอยู่ ต้องตากดินไว้สักแป๊บหนึ่งสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยไปปั้นคูให้ฮะ วันนี้ เจ้าส้มเช้งเราก็มาทำการดึง slope ฝั่งนี้ฮะ โอ้โห ไอเราก็นึกว่า จะลงไปข้างล่างเป็นลอกให้มันลึกลง ไม่ใช่ครับ แค่ดึง slope เฉยๆแต่งบ่อฮะ ด้านนี้ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ มี berm ด้วย โอ้ดินมันเหนียวได้ใจยังเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ โอ้ตรงนี้มีหลายบ่อซะเหลือเกิน ยังไม่น่าล่ะเจ้าของก็เลยถึงว่าจะเปิดเป็น fishing ครับ ก็เลยต้องการแต่งบ่อสักหน่อยหนึ่ง นู่นเมื่อวานผมอยู่ตรงนู้นก็ 2-3 บ่อแล้วนี่ มองทางไหนก็มีแต่บ่อ อยู่ด้านหลังนี่ผมก็มีบ่อนะ โอ้บ่อหลายลูก ทำไมไม่ทำเป็นลูกเดียวไปเลยเนาะ นู่นโอ้ เมื่อวานนี่กำลังสร้างเครื่องสูบน้ำวันนี้น้ำแห้งแล้วบ่อนู้น จะไม่ได้ลอกบ่อนู้นต่ออีกเหรอฮะหัวหน้า ได้ปลากันหน้าดูเลยมั้งนู่นเครื่องสูบ แห้งไปแล้วฮะ เอ้ย น่านไอเราก็ลืมคิดว่าเราอยู่ใกล้น้ำ โอ้ย ลืมไปเนาะ บอกแล้วไงหัวหน้าจร๊ยนี่เข้าใกล้ไม่ได้ฮะ เข้าใกล้ทีไรโดนแกล้งทุกทีแน่ๆเอาขี้โคลนมาแล้วเอาขี้โคลนมาแล้ว เอ๊ะ เอ้ย โอ้ย วันหลังต้องซื้อโดรนมาแล้วมั้งมาถ่ายหัวหน้าจร๊ยโดยเฉพาะ เข้าใกล้ไม่ได้ เข้าใกล้แล้วโดนแกล้งทุกที อ้าว ระวังนะหัวหน้า ด้านนี้มันมีน้ำนะ ถ้าดินสไลด์มามีสิทธิ์ลงไปเล่นน้ำได้เลยนะ แต่ด้านนี้แห้งแล้ว เลือกเอาจะลงด้านไหน <laughs> ผมก็พูดไป ระดับอาจารย์แล้ว พลาดยากอยู่แล้วครับ พอเขาลอกเสร็จเขาก็จะ ปล่อยน้ำลงมาเหมือนเดิมนะ ถ้าแต่งบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ลอกบ่อนู้นต่อ เผลอๆก็ไม่แน่อาจจะลอกบ่อนี้ต่ออีกมั้ง เฮ้ย อย่ามาเดินเหยียบไม่ได้นะ มันต้องบิดมาทางนี้นะ แต่ถ้าเจ้าของบอกว่าต้องตัดตรงนี่โอ้โห ดินมีโอกาสสไลด์ลงได้เลยนะหัวหน้า นี่ถ้าตัดตรงๆมาเนี่ยเพราะแทกข้างหนึ่งต้องยืนบนกองดินนี่แหละ โอกาสที่มันพังลงไปได้มีได้นะน้ำมันลึก อย่าดูที่ว่าหัวหน้า จร๊ยเราจะตัดตรงหรือตัดเฉียงมานี่ ถ้าตัดตรงมานี่อันตรายเหมือนกันนะดูได้ไหม เฮ้ยเอาจริงนะ <laughs> ถ้ามันไม่มีน้ำมันไม่เท่าไรหรอกผมกลัวมันจะสไลด์ลงอะดิ วันนี้มาก็เห็นช็อตเสียวอีกแล้วหวาดเสียวอีกแล้ว นี่มันก็ไหลลงไปเรื่อยนะ ลึกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตรงนี้ ถ้าไม่มีน้ำมันไม่น่ากลัวหรอกนะเอาดินนี่วางแล้วก็แท็กเดินไปเรื่อย อย่าดูดิ ว่าจะมาไหม สวัสดีครับหัวหน้าตัดตรงไม้เลยตัดตรงไม้เลยเฮ้ยไม่กลัวสไลด์เลย ไม่กลัวสไลด์เลย
โอ้ย
<laughs> เนี่ย ตรงมาตรงมาตรงมามันก็ต้องอีกข้างหนึ่งก็เหยียบในนี้ดิ เอาจริงนะ ทำไมไม่บิดมาทางนี้ บิดมาทางนี้ หรือมันไม่สวย
แค่นี้แค่เดินมันยังดูมันยังอะไรเลยกลัวอะไรแค่นี้
ไม่ต้องกลัวใช่ไหม เรามีอีกคันหนึ่งอยู่แล้ว นู่น เดินไปนู่นอีกแล้ว บอกว่าก่อนที่เฮียจะมาแป๊บเดียว ผมลอกได้ปลาตัวเบ้อเร่อเลยว่างั้น ตัวเป็นโลฮะ แล้วบอกเอาไปไหนล่ะให้เจ้าของเขาไปแล้ว ถ้าเฮียมาเร็วกว่านี้เฮียอาจจะได้ไปฮะ เขาว่าจับปลายังไงให้ปลาเหลือว่างั้นโอ้โห มันก็ต้องมุดขี้โคลนเป็นธรรมดาแต่หัวหน้า นี่ เดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวเขาคอยติดตามครับ คุณหน้าบอกว่า จะตัด ดึง slope ให้มันเป็นแนวตรงมางี้ฮะและแท็กข้างหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้แท็กข้างหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ บอกไม่กลัวเลยบอกไม่กลัวหรอกโอ้โห ดูสภาพ นี่ จะต้องตัดแนวนี้มานะแล้วก็เอาดิน เหวี่ยงลงไปในน้ำนี่แหละปั้นให้มันตรงฮะ เดี๋ยวมาดูดิว่ามันจะกระเพื่อมไหมดินจะกระเพื่อมไหม เดี๋ยวรอหัวหน้าโจยแป๊บเดียวฮะไปดูเขาจับปลาแป๊บดึง นี่บ่อลูกนี้แห้งแล้ว จับกันไปหมดแล้ว นี่กำลังเก็บรายละเอียดกำลังหาโอ้โหหาทุกตารางเมตรเลยคนหาปลานี่ เนี่ยบ่อนี้ก็ต้องลอกอีกนะนี่มาดู อยู่นี่อีกหลายวันแหละ หัวหน้าว่านี่ แต่ตรงนี้ดินมันแข็งอยู่นะช่วงเนี้ย ดินมันแข็งได้อยู่ แต่งค่าเวลาไปก่อนเดี๋ยวพอดินตรงนั้นแห้งหัวหน้าโจ้ยก็ต้องไปแต่งบ่อฝั่งนู้นอีกนะ บ่อที่เมื่อวานที่ผมถ่ายให้ดูว่า ดินมันอ่อนอ่ะเกือบจมแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ว่าจะดึง slope ตัดตรงมาหรือว่าเฉียงมาทางนี้ ถ้าตัดตรงมาก็ เสียวเหมือนกันนะดู เนี่ย นี่กดด้วยครับกดด้วย อ่ะเอามาปูครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินมาแล้วนะเดินมาแล้วนะ ยุบมาสวยนะหัวหน้าดูดิ ต้องให้มั่นใจนะนี่กดไว้ด้วยกดไว้ด้วย โอ้โหเล่นอะไรเสียวๆอีกแล้ว แท็กอีกข้างหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ในน้ำนะ แต่เอาดินค้ำไว้นี่ อะไรก็ใส่มาก่อนยัดมาก่อน นี่ไม้มือก็ต้องเอามาให้หมด นี่ โอ้โหชอบทำอะไรเสียวๆอีกแล้ว เจ้าของเขาอยากได้ตรงๆครับ หัวหน้าเขาจัดให้ครับทำได้อยู่แล้ว นี่ อ่ะ เอาดินใส่แล้วก็ต้องกดด้วยนะ นี่ โอ้โห ใจผมไม่ได้อยู่ที่ปลายมุ้งกีหรอกนะอยู่ที่แท็ก นี่ เอาใส่อีกยุบไปก็ใส่อีกนี่ อย่าทำเป็นเล่นนะหัวหน้า ทำฐานให้มั่นคงครับทำฐานให้มั่นคง อ่ะเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว โอ้โหแน่นเลย โอ้แน่นอนแน่นอน ทำที่ยืนให้มั่นคงก่อนนะครับ นี่ต้องกดด้วยต้องกดด้วย เอาดินยัดไปพร้อมกดไปพร้อม เพื่อไม่ประมาท เอามาเยอะๆเลยหัวหน้าเอามาเยอะๆเลย ดีนะมันเป็นดินแข็ง ถ้าเป็นขี้โคลนด้วยมันไม่ต้องพูดถึงหรอก ทำไม่ได้แน่ อย่างน้อยมันดินมันแข็งมันแห้งนี่ ยัดไปกดไปพร้อมยัดไปกดไปพร้อมครับ โอ้โหเสียวไหม เสียวไม่เสียวก็ดูเอาครับ นี่ อ้าวมาอีกแล้ว เฮ้ย <laughs> นี่ดูเอา เฮ้ยผมละเสียวแทนเลย เฮ้ยกดดูดิอ๋อไม่ลึกเท่าไหร่ เอ้ยโล่งอกเอ้ย
ต้องแก้ข่าวให้ FC เหมือนโดนด่าแน่นอน
<laughs>
เพราะน้ำแค่นี้มันไม่ท่วมครับ
เฮ้ยผมทีแรกผมก็ลุ้น นึกว่ามัน ลึกขนาดนี้เนาะ โอ้ยน้ำอยู่ประมาณแค่ครึ่งบุงกีเองครับตรงนี้ โอ้ยหายห่วงไอเราก็ ลุ้นไปด้วยบอกโอ้มันจะทำไม่ได้เลยถ้ามันบ่อลึกขนาดนี้เอาดินยัดไปยัดไปอ่ะ มันจะสไลด์พังได้นะหัวหน้าผมก็กลัวไง โอ้ยผลสุดท้ายแกมาเฉลยให้แล้วครับว่าน้ำแค่ครึ่งบุ้งกีเองประมาณ50 เซน โอ้ย ตกลงไปก็ไม่ต้องกลัวเต็มที่ก็แค่มิดแท็กแต่พื้นข้างล่างมันแข็งครับ หายห่วงแล้ว โอ้ยหัวหน้าก็เล่นเอาให้ผมสวาดเสียวเลย ตกอกตกใจไปหมด ต้องให้ผมคอยลุ้นตลอด อ่ะ ตอนนี้ แกกำลังจะเดินมานะครับ มาดึง slope ตรงนี้ออก มาดึง slope ตรงนี้ต่อครับ เพราะว่า ถ้าดึง จากนู่นมาแล้ว เดี๋ยวมันจะกลับไปไม่ได้นี่แกก็เลยจะเอาดินไปใส่ตรงนู้นต่อ ดึงรอบบ่อแล้วครับ อ่ะสบายใจกันแล้วลุ้นซะตกอกตกใจหมด เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ